สวัสดีครับนะครับ ชื่อสราวุธเอี่ยมสำอางนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโบนั่นเองนะครับ OMC 130 ครับ ถ้าเกิดถามว่าทำไมโบถึงมาสมัครที่นี่นะครับ เพราะว่าที่เนี่ยอาจจะมอบโอกาสดีๆให้กับนักศึกษาธรรมดาหลายๆคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือโบด้วย และอีกอย่างนะครับ ถ้าอยากจะให้ชิคมากขนาดไหนนะครับ Oh E Chic โบสามารถจัดให้ได้ครับ ทั้งเก๋ๆมันๆฮาๆครับ Oh E Chic เลือกโบนะครับ เพื่อความเก๋กิ๊บเก๋ยูเรกาครับ อีกอย่างนะฮะ หาก ไม่เห็นใครในจุดนี้ สามารถเลือกโบได้จริงๆ ขอย้ำอีกจุดหนึ่ง เพื่อที่จะเป็น ตัวแทนของคนรูปร่างที่ใหญ่นะฮะแล้วก็มีโอกาสน้อยนะครับ ที่จะมาแสดงความสามารถต่อหน้า ทีวีนะครับ หรือในเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเลือกโบเป็นพิธีกร ในรายการ Oh E Chic ได้ กิ๊บกิ๊บเก๋ๆกับโบสราวุธเอี่ยมสำอางครับ OMC 130 ขอบคุณครับ